ทาสีบ้านพี่น้อง จ้างเขามันแพงก็เลยทำเอง
D J.
อะไร
D J.
ดีเจ <laughs> ดีเจเปิดเพลง จัดไปทาสีทาสี ฝั่งนี้ทาแล้ว
Zo.
จ้ะโอ้กลัวแล้วลูกฝั่งนี้ทาแล้ว โอ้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 ขึ้นไป อากาศก็ดีดีไม่เมื่อยคอแล้วเด้อที่นี่ถอยไปถอยมาคนถ่ายกันจีตกเลยที่นี่ <laughs> โอ้ยทำงานไปเด้อสนะทางนี้ก็ท่าแล้วพี่น้องทางนี้ท่าแล้ว ตรงนี้เด้อตะกี้น่ะ เป็นเอ่อเป็นกระถางต้นไม้ใหญ่ๆใช่ป่ะเป็นกระถางต้นไม้ใหญ่พวกฉันรื้อออกรื้อออกเราจะทำเป็นห้องนั่งเล่นแต่ว่าบ่ได้ทำเองดอกจ้างเขาที่นี่ก่อนเขาจีมาทำก็เลย เตรียมทาสีบ้านซะก่อนเราเอ่อตรงนี้มันมีระเบียงก็ทุบระเบียงออก เห็นรอยว่ารอยทุบระเบียงออก เพราะว่าข้างบนบนหลังคาที่ตรงที่ยืนอยู่เนี่ย จะเป็นห้องนั่งเล่นใช่ปะล่ะแล้วหลังคาตรงห้องนั่งเล่นอันเนี้ยจะติดแผ่นโซลาร์เซลล์ไงโอเคอ่ะทำงานไปพ่อใหญ่ฉันถอยไปถอยมาฉันกลัวตกละนะ เอ้า
Ik ben te lui om omhoog te lopen.
โอ้ยบาซานแทนที่จะเดินขึ้นมาเพิ่นใช้ลิฟต์ขึ้นมาพะนะขี้คร้านเดินพะนะอันนี้ท่าแล้วข้างนี้ท่าแล้วข้างนี้เพิ่นขูดเมื่อวานนี่เดี๋ยวท่านี่แหละโอ้นู่นน้องแมวมันไปนั่งทับผักฉันละบ่พี่น้องโอ้ยแค่นี้ละเด้อเข้าบ้านก่อนส่งร้อนๆ